ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูเพียวจะมาสอนหน่วยที่ 2 ชั่วโมงที่ 4 เรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ควรกำหนดรหัสผ่านอย่างไร และ การกำหนดรหัสผ่านบนเครื่องคอมพิวเตอร์ เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ
ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลและรหัสผ่านนะคะ ซึ่งสิทธิเนี่ยค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีบางชนิด ที่มีผู้คนใช้งานหลายคน เช่น พวกคอมพิวเตอร์สาธารณะ หรือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานในโรงเรียนนะคะ เรา จะต้องไม่ควรเก็บข้อมูลสำคัญเนาะ หรือบันทึกชื่อรหัสผ่านไว้ในคอมพิวเตอร์สาธารณะ นักเรียนคะยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์โรงเรียนเราใช่ไหมคะ ห้อง 3D printer เนาะ เราจะตั้งรหัสผ่านนะคะ อย่างเช่นที่นักเรียนเข้ามาในรหัสผ่านก็คืออะไรคะ 123 123 ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ สาธารณะเนาะที่เราเข้าไปอะไรคะ เข้าไปใช้จะมีรหัสผ่านเหมือนกันจดจำได้นะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยคือการเปลี่ยนรหัสผ่านของโรงเรียนเนาะหรือคอมพิวเตอร์สาธารณะ เป็นรหัสผ่านของตนเอง เพราะอะไร เพราะว่าเวลานักเรียนทำงานใช่ไหมคะ นักเรียนกดเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะ รู้แค่ตัวเองเนาะ แต่ว่า คนอื่นไม่รู้ อันนี้เป็นการแกล้งนะคะ ซึ่งมันจะมีผลเสียอย่างไร ก็คือผลเสียต่อครู ผลเสียต่อโรงเรียน และผลเสียต่อนักเรียนเองนะคะ ซึ่ง 3D printer เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ระดับมัธยมใช่ไหมคะ น้องๆป.6 ก็ส่วนใหญ่จะเปิดคอมพิวเตอร์ติดเลย เราจะไม่มีการกำหนดรหัสผ่าน แต่ถ้าเกิดเป็นระบบ Wi-Fi เราจะมี password 1234 1234 อันนี้ก็คือ password ของโรงเรียนนะคะ ในการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตเนาะ นักเรียนคะ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่า มีวิธีการกำหนดรหัสผ่านอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไร ครูจะให้นักเรียนคิดนะคะ สัก1นาทีเนาะ บางคนนะคะ รู้แล้วบางคนไม่รู้ เรานะคะ ก็จะมาสอน คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องนี้ ก่อนอื่นเลย นักเรียนรู้จักอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศไหม ถ้านักเรียนรู้ นักเรียนก็สามารถตอบได้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้ คุณครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็สอนนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนจะมีความสับสนเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร คือเรามาเริ่มเรียนกันเลย สิ่งแรกเลยนะคะ ภาพนี้เนาะก็จะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆที่มนุษย์เราเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาโดยผ่านกระบวนการวิทยาศาสตร์นั่นเอง เพื่ออำนวยนะคะ ความสะดวกในทางการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวัน เช่นอะไร เช่นคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องพิมพ์กล้อง เครื่องพิมพ์นะคะ หรือกล้องดิจิทัล หรือโทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ การสื่อสาร เป็นต้น ซึ่ง อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ที่เราส่วนใหญ่ที่เราใช้กับการเรียนก็จะเป็นพวก คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต iPad กล้อง หรือโทรทัศน์ใช่ไหมคะ ที่เวลาเราเรียน นักเรียนคิดถึงบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ บรรยากาศในห้องเรียนมีอะไรบ้าง มีทีวีใช่ไหม เวลาครูสอนครูก็จะผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านทางจอทีวีให้นักเรียนเรียนกันใช่ไหมคะ มีลำโพง มีไมค์ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศในห้องเรียนในโรงเรียนที่ส่วนใหญ่เขานิยมใช้กันนะคะ มีโปรเจคเตอร์ มีจอฉาย ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยครูจะมาอธิบายให้ฟัง เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักเนาะในอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำงาน หลายอย่างเลยโดยมนุษย์จะเป็นผู้เขียนซอฟต์แวร์หรือโปรแกรม ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งชุดคำสั่งเนี่ยเข้าไปในยังคอมพิวเตอร์แล้วก็ให้คอมพิวเตอร์ทำงานอัตโนมัติ ซึ่งเราจะใช้ในด้านการทำงาน การเรียนการสอน หลายๆอย่างรวมกันเนาะ คอมพิวเตอร์นะคะมีประโยชน์สะดวกมากมายเนาะ ซึ่ง แต่ละอย่างนะคะ เราสามารถใช้งานได้หลากหลายงานแตกต่างกันไป แล้วแต่บุคคลหรือ การทำงานนั้นๆนะคะ ที่เราจะเอาไปใช้เนาะ อย่างเช่น การทำงาน อย่างเช่นครูนะคะ ก็คือใช้ในด้านการเรียนการสอน การพิมพ์เอกสาร การกรอกข้อมูล นักเรียนอาจจะใช้ในเกี่ยวกับพวกการเรียน หรือการค้นคว้าข้อมูล หรือการพักผ่อนก่อน การพักผ่อนใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างการพักผ่อนก็คือ ฟังเพลง ดู YouTube เล่นเกม เป็นต้นเนาะ ส่วน การธุรกิจนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็คือ มีโปรแกรมใช่ไหมคะ เราก็สร้างโปรแกรมนั้นขึ้นมา เกี่ยวกับพวกคำนวณใบเสร็จ หรือคำนวณเกี่ยวกับพวกบัญชีรายรับรายจ่าย อันนี้ก็คือประโยชน์นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ เป็นแบบว่าในการ ทำรูปภาพเนาะ สร้างรูปตกแต่งรูป ใช้ในเกี่ยวกับพวกรายได้ต่างๆ เป็นต้นเนาะ อันนี้ก็คือพูดถึงคอมพิวเตอร์ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าคอมพิวเตอร์มันมีหลายประเภทด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายว่าคอมพิวเตอร์แต่ละประเภทมันมีที่มายังไงเนาะ แล้วก็มีความสำคัญยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ ปัจจุบันเลย คอมพิวเตอร์เรานิยมมาใช้ส่วนใหญ่มีอยู่ 3 รูปแบบ รูปแบบแรกนะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือเรียกว่า personal computer หรือเรียกตัวย่อว่า PC เครื่อง PC นะคะ จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แบบตั้งโต๊ะเนาะ ซึ่งคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะมีหลายประเภทด้วยกัน อย่างเช่น มีคอมพิวเตอร์ นักเรียนนึกถึงภาพนะคะ มีคอมพิวเตอร์ในห้องเรียนเนาะ มีจอ มีเคส มีจอ มีเคส แล้วก็มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะเนาะ แบบ PC มีอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า all in one all in one เป็นเหมือนในรูปภาพนี้เลยค่ะ ก็คือมีอะไร มี CPU อยู่ในตัวเครื่อง เราสามารถยกแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวไปไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะที่ครูบอกกล่าวไปในห้องเรียนเนาะ เราจะต้องยกหลายอย่างเลย อย่างเช่น จอคอม แล้วก็ CPU อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ซึ่งคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเนี่ย หรือเรียกว่าคอมพิวเตอร์ PC เรานะคะสามารถนิยมใช้ในการตามบ้านเลย พวกตามบ้าน พวกโรงเรียน หรือพวกสำนักงานทั่วไป อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล รูปภาพต่อมานะคะ เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถเหมือนคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเลย แต่ว่าเขามีขนาดที่เล็กกว่า เบากว่า แล้วก็สามารถพกพาไปที่ต่างๆได้สะดวกสบาย โดยเฉพาะเขาจะมีการใช้พลังงานโดยทางแบตเตอรี่ หรือจากพลังงานไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งมันสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เราก็ชาร์จแบตให้เต็มใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถพกไปทำงานที่คาเฟ่ก็ได้ หรือโรงเรียนก็ได้ หรือแหล่งที่ไม่มีอะไรคะ ไม่มีการใช้พลังงานก็ได้ แต่ว่าเราก็จะต้องใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุด อย่างเช่น 100% เนี่ยอาจจะอยู่ได้ประมาณสัก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วแต่คอมพิวเตอร์แต่ละรุ่น ดังนั้นเวลาเราทำเราก็ต้องคำนวณระยะเวลาในการทำด้วยนะคะ คอมพิวเตอร์ต่อมาเนาะเป็นคอมพิวเตอร์แบบพกพา ซึ่งพกพาเนี่ยแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ในการคอมพิวเตอร์แบบพกพานะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กมากๆเลย สามารถพกพาไปได้ทุกที่ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับการนัดหมาย การเก็บที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ รวมทั้งถึงการเล่นเกม นักเรียนใครชอบเล่นเกมนะคะ นักเรียนก็ต้องมีแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ นะคะ ซึ่ง คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีน้ำหนักบางแล้วก็ประสิทธิภาพสูง อย่างเช่น สามารถใช้แทนโทรศัพท์ก็ได้ หรือสามารถใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ ในที่นี้นะคะครูมีรูปนั่นก็คือ iPad Pro เนาะ ซึ่งครูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการโปรโมทของ Apple ต่างๆนะคะ แต่ว่าครูเห็นรูปมันสวยดีเนาะ ครูก็เลยเอารูปนั้น มาใส่ในการสอนเนาะ ซึ่ง iPad นะคะ มันมีประโยชน์สะดวกสบายมากเลย เราสามารถคุยกันผ่านทาง LINE หรือแล้วแต่ว่าเราจะไปดาวน์โหลดอะไรมาใช่ไหมคะ มีประโยชน์เกี่ยวกับพวกด้านการเรียนการสอน หรือถ้าใครไม่ใช้ iPad ก็มีพวกเกี่ยวกับพวกแท็บเล็ตต่างๆเนาะของ Samsung อย่างเงี้ย หรือของ หัวเว่ย อันเนี้ยมันก็สามารถ ใช้งานได้ดีเลยนะคะ ยิ่งเดี๋ยวนี้นะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ เกี่ยวกับพวกแท็บเล็ตที่มาแรงนะ พวก เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า Microsoft อันเนี้ยมาแรงมาก แล้วก็ราคาสูงมาก สวยมาก ถ้านักเรียนอยากจะเห็นคอมพิวเตอร์พวกนี้นะคะ ครูก็แนะนำเนาะไปที่ห้างสรรพสินค้าเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกบูธต่างๆ เช่น GIB หรือ พวก Banana แต่ว่าก่อนไปนะคะ นักเรียนก็เหมือนเดิมเนาะ ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็ ป้องกันตัวเอง หรือถ้าใครอยากจะดูนะคะ ข้อมูลพวกนี้เนาะ นักเรียนก็ไม่ต้องไปดูที่ห้างสรรพสินค้าก็ได้ นักเรียนถ้าเกิดนักเรียนไม่อยากเห็นตัวเครื่องจริงๆนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้า นักเรียนก็สามารถ search หาในอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับพวกเว็บไซต์ต่างๆเนาะ ในการศึกษาข้อมูลว่าแต่ละเครื่องมือเนี่ย เขามีประโยชน์อย่างไร สเปคเท่าไหร่ แล้วก็ การใช้งานอย่างไร อันนี้ก็อยู่ขึ้นแต่นักเรียนที่จะค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ต่อมาเนาะ อีกสิ่งหนึ่งเลย เรารู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้ว คอมพิวเตอร์ของเราที่ครูสอนไปมีทั้งหมด 3 ประเภทใช่ไหมคะ ครูขอทบทวนเนาะ 3 ประเภทก็คือ 1 เลย คอมพิวเตอร์แบบ PC แบบตั้งโต๊ะ 2 คอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กแบบพกพา 3 คือแท็บเล็ตเนาะ เป็นเกี่ยวกับพวกเหมือน iPad ที่เราสามารถพกพาได้สะดวกสบาย เหมือนเราใช้สามารถโทรศัพท์ก็ได้ แต่ในที่นี้นะคะ ครูจะพูดถึงเรื่อง สมาร์ทโฟน ซึ่งสมาร์ทโฟนคืออะไร สมาร์ทโฟนนะคะ คือโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ในการโทรออกรับสาย แล้วก็รองรับทั้ง Wi-Fi สมัยนี้นะคะ เขารองรับถึง 5G แล้ว Bluetooth อินเทอร์เน็ต โซเชียลต่างๆ network ต่างๆนะคะ มีทั้งแอปพลิเคชัน หรือระบบปฏิบัติการนะคะ ให้ผู้ใช้เนี่ยใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ตอนนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือเนาะใช้งานได้หลากหลายมากเลย ยกตัวอย่างเช่นล่าสุดเลย iPhone ใช่ไหมคะ Pro 12 เนาะ 12 Max เนี่ย โอ้โห กล้องของเขาอะนักเรียน กล้องของเขาสามารถถ่ายเป็นสตูดิโอที่แบบเป็นภาพถ่ายลงหนังได้เลยนะคะ ซึ่งนักเรียนรู้ไหมคะว่า อันเนี้ยเขากักสเปค กักสเปคคืออะไร คือเขาสามารถทำได้อีกเวอร์ชันที่แบบเทพขึ้น แต่ว่าเขาทำแค่นี้เพื่อขายในปีนี้ แต่ถ้าเกิดปีหน้าเขารู้แล้วล่ะว่าเขาจะต้องเพิ่มอะไรขึ้นมา ไม่แน่นะอนาคตอาจจะเป็น4กล้องก็ได้ ขนาดตอนนี้ยังเป็น3กล้องเลยใช่ไหมคะนักเรียน หรืออนาคต iPhone เนี่ยอาจจะเป็นแบบพับได้ อันนี้ใครจะไปรู้เนาะ เพราะว่าขนาด Samsung นี่ยังเป็นพับได้มาแล้วเลย ดีไซน์ก็สวยงามแล้วก็กระทัดรัด ประสิทธิภาพเขาอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้ ต่อมานะคะ เรื่องเกี่ยวกับการกำหนดรหัสผ่านเนาะ อย่างที่ครูบอกไปนะคะ ครูขออนุญาตมาที่หน้านี้ก่อนเนาะ ซึ่งสิ่งที่ครูบอกไปเช่นคอมพิวเตอร์ต่างๆเนาะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ เราจะต้องกำหนดรหัสผ่านในการเข้าใช้งาน ซึ่งถ้าเป็นของเราเองเนี่ย มันมีความปลอดภัย มีความ safety ของตัวเองสูง เวลาเราไปไหนหรือเราทำหายหรือเราทำลืมอะไรไว้นะคะ หรือลืมไว้ในห้องเรียนเนี่ย เพื่อนเราก็ไม่สามารถมาแกล้งเราได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูนะคะ คุณครูใช่ไหม ครูใช้โทรศัพท์มือถือหรือใช้ iPhone หรือใช้ MacBook ต่างๆเนี่ย ครูนะคะก็จะบันทึกรหัสผ่านเอาไว้เลย หรือครูจะตั้งรหัสผ่านทุกอย่าง แม้กระทั่ง Facebook ด้วย Facebook ครูก็จะตั้งรหัสผ่าน2ชั้น LINE ครูก็ตั้งรหัสผ่านทุกอย่างนะคะ ครูมีความ safety ของตัวเองระดับสูงเนาะ เพราะว่าครูเป็นครูคอมเนาะ เวลาเราใช้ในการเรียนการสอนหรือเวลาเรา log in log out เนี่ย บางครั้งนะคะ เราลืมเนาะ เราตั้งรหัสผ่านไว้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะ ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของครู แต่ถ้าเกิดนักเรียนนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะในโรงเรียนเนาะ อย่างยิ่งเลยเวลานักเรียน log in เนี่ย นักเรียนก็อย่าลืม log out ทุกครั้ง จะลืมหรืออะไรนะนักเรียนก็ควรคิดก่อนว่าต้องล็อกเอาท์ออก เพื่อเป็นประโยชน์ในการ ใช้ข้อมูลของนักเรียนนะคะ ที่คนอื่นจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของตัวเราได้ อย่างเช่น ถ้านักเรียนล็อกอินนะคะ Gmail เนาะ พวกอีเมลต่างๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดนักเรียนลืมห้องต่อไปเนี่ยมาใช้อะ แล้วเขาก็เห็นเป็น Gmail นักเรียนเขาอาจจะมาส่งข้อความก่อกวน หรือทำไม่ดี แล้วเราก็รู้สึกมีความเสียใจเนาะว่าใครวะมาเข้าเล่นเครื่องเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ว่านักเรียนนะคะ จะมีความ safety ครูจะมาสอนอีกว่าในการตั้งรหัสผ่านแต่ละรหัสเนี่ยควรตั้งอย่างไร วิธีการตั้งอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนไอ้พวกเนี้ย อาทิตย์ต่อไปกันนะคะ ซึ่งครูจะให้ สอนเกี่ยวกับพวกการตั้งรหัสผ่าน ในคอมพิวเตอร์เนาะ ในคอมพิวเตอร์ ต่อมานะคะ การกำหนดรหัสผ่าน กับโปรแกรมต่างๆ เราไม่ควรใช้รหัสผ่านที่ คาดเดาได้ง่าย เพราะอะไร เพราะว่า อย่างเช่น รหัสผ่านในโรงเรียนนะคะ 1234 เงี้ย หรือ 123 123 เนี่ย มันก็จะเป็นการกำหนดรหัสผ่านที่คาดเดาได้ง่าย แล้วก็ มันเป็นแบบ เดาง่ายเกินไป นักเรียนเคยลองตั้งรหัสผ่านในคอมพิวเตอร์หรืออะไรเกี่ยวกับพวกเกมเกิมไหม ที่เวลาเราเข้าใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราพิมพ์ไว้ว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอเราพิมพ์นี้ปุ๊บ มันจะเขียนว่า คาดเดาง่าย หรือถ้าเกิดเราจะแบบเป็นวันเดือนปีเกิด หรือเป็นวันเป็นเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ก็คาดเดาง่าย ส่วนใหญ่นะคะ 1 เลย เราควรตั้งเป็นตัวอักษร แล้วก็ตัวเลข ที่ผู้ใช้นะคะ ผู้ใช้คือเรา จำง่าย แต่ว่าคาดเดายาก อย่างเช่น ครูนะคะ จะตั้งใช้เป็นอักษรเนาะ ครูก็อาจจะตั้งเป็นตัว P ก็ได้เป็นตัว P เอาเงี้ย ส่วนตัวเลขที่จำง่าย ครูอาจจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่ครู ส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของครูเงี้ย ครูก็สามารถตั้งแบบนั้นได้เหมือนกัน ต่อมา 2 นะคะ 2 คืออะไร 2 คือเราจะต้องเลือกใช้ ตัวอักษรเนี่ยภาษาอังกฤษนะคะ ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่ผสมกัน แล้วก็มี ตัวเลขแล้วก็มีเป็นรหัสผ่าน ซึ่ง ในที่นี้นะคะนักเรียนนึกถึง ตัวอักษรไว้นะคะ เวลาเราตั้งรหัสผ่านทุกครั้งเนาะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลข อันนี้นะคะเลือกใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่ นักเรียนอาจจะเขียนชื่อหรืออาจจะตั้งชื่อ อย่างเช่น cat อย่างเงี้ย cat แมวใช่ไหมคะ ตัว C ก็ตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ A ก็ตัวพิมพ์เล็ก ตัว T อาจจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ แล้วก็ผสมตัวเลขไป อันนี้ก็คือเป็นรหัสผ่าน มีความปลอดภัยสูง ต่อมา รหัสผ่านนะคะ ยิ่งยาว ยิ่งมีความปลอดภัย เนื่องจากคาดเดาได้ยาก นักเรียนยาวอ่ะ มันดี แต่ว่านักเรียนอย่าเอารหัสบัตรประชาชนไปตั้ง เป็นรหัสผ่าน เพราะว่า มันคาดเดาได้ง่าย ถ้าใครที่รู้รหัสบัตรประชาชนเราเนี่ย 13 หลักเนี่ย มันยาวก็จริง แต่ว่า มันไม่ปลอดภัยเลย อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกรหัสผ่าน ยิ่งยาวยิ่งปลอดภัย แต่ควรงดเลยนะคะ 3 เนี่ย ควรงดเกี่ยวกับพวก รหัสบัตรประชาชน เลขประจำตัว 13 หลัก ห้ามเด็ดขาด หรือแม้แต่กระทั่งรหัสประจำตัวนักเรียนเนี่ย ห้าม 4 นะคะ 4 คือไม่ควรใช้วันเดือนปีเกิด หรือหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ในการกำหนดรหัสผ่าน อย่างที่ครูบอกไปคือ มันจับง่ายอะ เราแค่เดาอะว่า คนเนี้ยเกิดวันอะไร คนเนี้ยเกิดวันอะไรเราก็ใช้ หรือใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรเราก็ลองล็อกอินเข้ารหัสเขา หรือแม้แต่กระทั่งวันเกิดแฟน วันเกิดพ่อแม่ วันเกิดเราเนี่ย เราไปตั้งของเขาเป็นของเราเนี่ย ถ้าเกิดเขารู้เขาก็คาดเดาได้ง่ายเหมือนกัน ต่อมานะคะก็คือ ไม่ใช้เป็นภาษาที่อ่านได้ อย่างเช่น cat แมวอะไรเงี้ย เราอาจจะแบบเป็น P G D E F อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ เป็นโค้ดอะค่ะ โค้ดของเราเองเนาะ ต่อมาคือ 6 อันสุดท้ายเลยคือไม่ควรใช้รหัสผ่านซ้ำกับซอฟต์แวร์อื่นอุปกรณ์หลายๆอุปกรณ์ เพราะอาจจะไม่มีผู้หวังดีทราบถึงรหัสผ่านเรานะคะ แล้วอันนี้ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนตั้ง Gmail ใช่ไหมคะ มี Gmail รหัสผ่านนี้สมมติรหัส 1991 ใช่ไหม P 1 อะไร 191 สมมติตั้งนะ P 191 แล้วนักเรียนก็ไปที่ Facebook นักเรียนก็ตั้งอีก P 191 หรือนักเรียนไปที่เกม นักเรียนก็ตั้งอีก P 191 อันนี้เราไม่ควรนะคะ ใช้รหัสที่ซ้ำกับซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์หลายๆอย่างรวมกันเนาะ งานในวันนี้นะคะ งานในวันนี้ของครูก็คือให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตอบคำถามใส่สมุด หรือใส่กระดาษก็ได้เนาะ ส่งผ่านในไลน์กลุ่มห้องแต่ละห้องเนาะ อันแรกเลยนะคะ นักเรียนเนาะ นักเรียนนะคะ เข้าถึงสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆและรหัสผ่านหมายถึงอะไรก็คือ เอาแรกๆเลยนะ ครูขออนุญาตนะ ใช้ปากกานะคะ ข้อแรก ให้เขียนว่า สิทธิ ในการเข้าถึงข้อมูล และรหัสผ่านหมายถึงอย่างไร นักเรียนก็ไปดูมาว่าครูสอนอะไรบ้าง สไลด์แรกเนาะ ต่อมาข้อ2 อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ที่สามารถกำหนดรหัสผ่านได้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นที่ครูบอกไปเนาะ มีอะไรบ้าง มีโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ มีโทรศัพท์มือถืออะไร นักเรียนก็อธิบายไป อาจจะบรรทัดแค่อธิบายแค่บรรทัดเดียวก็ได้ ครูสอนแค่2อย่างนะ ครูใบ้ให้ว่าครูสอนแค่2ตัวเนาะ ที่เกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ที่สามารถ บันทึกรหัสผ่านได้ 3 การกำหนดรหัสผ่านเนี่ย กำหนดรหัสผ่านคืออะไร คือมีอะไรบ้างที่ครูสอนไปเมื่อกี้ อันนี้ก็คืองานการบ้านในวันนี้นะคะ ครูเพียวนะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีนะคะนักเรียน